ทัศนาจรสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมได้พาครอบครัวนะครับ ไปเดินเที่ยวงานนะครับ เป็นงาน ค่ายสินค้าฮาลาลนะครับ สินค้าฮาลาลแล้วก็ อาหารนะครับที่ เกี่ยวกับ คนมุสลิมนะครับ ก็เป็นอาหารฮาลาลนะครับ วันนี้เรา มาเดินเลือกซื้อสิ่งของกันนะครับ เราจะไปดูกันนะครับ ว่าในงานมีอะไรบ้างนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะ เป็นการ จัดงานนะครับ ที่ว่าจะมีอาจารย์นะครับ ก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับศาสนานะครับ แล้วก็เป็นการขายอาหารสินค้านะครับ ที่เกี่ยวกับคนแขกนะครับ หรือว่าคนมุสลิมเรานะครับ วันนี้ผมที่ว่าตั้งใจมานะครับ ความตั้งใจของผมก็คือจะมาซื้อ แพะย่างนะครับ เพราะว่าดูจาก เพื่อนๆนะครับ หลายๆคนที่มาเที่ยวงานแล้วก็ได้รีวิวกันนะครับ ก็เลย คิดว่าอยากจะกินเนื้อแพะย่างนะครับ อยากรู้ว่ารสชาติ เนื้อแพะย่างจะเป็นมันปือนะครับ เพราะว่าแต่ละ ทีนะครับ รสชาติของแพะย่าง มันต่างกันนะครับ บางทีก็ซาบนะครับ มีกลิ่นกินไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยคุยกับแฟนว่าลองมา ดูนะครับว่าที่นี่รสชาติของแพะย่างจะเป็นบันปือนะครับ ก็มานั่งรออยู่พักหนึงนะครับ ก็ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ ถึงเวลาที่เราคอยนะครับ แพะก็สุกแล้วนะครับ ผมได้สั่งแพะกับเนื้อนะครับ หลังจากที่ว่าลองชิมแล้วก็ รสชาติโอเคนะครับ ไม่เหนียวแล้วก็ ไม่มีกลิ่นข้าวนะครับ ก็ถือว่าสมกับที่เราคอยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ใช้ชีวิตเพื่อนๆให้มีความสุขนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปของผมนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็เจอกันไหมนะครับ EP หน้าสำหรับ EP นี้ ลาไปก่อนนะครับ มีความสุขมากๆ ทัศนาจรสวัสดีครับ